สวัสดี ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ดวงผีบอกในเดือนสิงหาคม 2568 ดวงผีบอกนี้เป็นดวงของชาวราศีมังกร แต่ก่อนจะไปฟังกัน ขอให้ทุกท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตามเรื่องช่องผีลี้ลับ เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่น่าติดตามต่อไป และดวงผีบอกนี้เป็นดวงรวม ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นหากฟังแล้ว ก็ขอให้ไปปรับใช้กับตัวคุณเองอีกที เดือนสิงหาคมนี้ ใครที่เกิดราศีมังกร จะมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะหน่อย โดยเฉพาะเรื่องงาน หรือปัญหาชีวิตส่วนตัวที่ยังหาทางออกไม่ได้ แต่คุณก็จะโชคดี ได้พบเจอผู้ใหญ่หรือคนที่มีประสบการณ์ดีๆ มาช่วยชี้ทางและให้คำแนะนำดีๆ ซึ่งคนคนนั้นจะเป็นคนที่ดูเฉยๆ เหมือนแก่แต่ไม่แก่ แต่ถ้าลองเปิดใจจะได้ไอเดียดีๆ ไปปรับใช้กับปัญหาชีวิตของคุณเองแน่นอน รวมถึงปัญหาทางด้านการงานของคุณด้วย ที่งานเยอะ ทำงานไม่เป็นเวลา งานด่วนเข้ามาเรื่อยๆ เดือนนี้คุณจะมีความคิดในการบริหารหรือจัดการงานได้เป็นระบบยิ่งขึ้น จะมีความสามารถในการแก้ไขเฉพาะหน้าได้ดียิ่งขึ้น ยิ่งถ้าใครไปเริ่มงานใหม่ หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ แม้มันจะยาก และเหมือนจะทำไม่ได้ ทำไม่เป็น ผีบอกอย่าลังเล ทำไปเลย อย่าปฏิเสธโอกาส โอกาสนี้ดีมากๆ เพราะว่าคนที่ร่วมงานกับคุณ หรือทีมงานใหม่ๆ เพื่อนร่วมงานใหม่ๆ ที่จะไปเจอ เขาจะสนับสนุน ส่งเสริม และให้คำปรึกษาของคุณ ให้ผ่านไปได้ด้วยดี คนรอบข้างที่จะไปเจอดีทั้งนั้น เพราะฉะนั้นให้เดินหน้าลุย ทุกคนจะให้ความสนับสนุนจนโปรเจกต์นี้ผ่านพ้นไปได้อย่างไม่ยาก แต่จะมีเรื่องที่ต้องระวังนิดหนึ่ง การพูดคุยกับเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่จะไปเจอใหม่ๆ ให้ดูท่าทีไปก่อน ถ้าเขามีปัญหากัน พยายามอยู่นิ่งๆ คุณอย่าเพิ่งไปผสมโรง ให้พูดแต่เรื่องของตัวเอง ปัญหาของตัวเอง ถ้าคุณขาดความรู้ความชำนาญ ไม่เข้าใจตรงไหน ให้ขอคำแนะนำขอคำปรึกษาเขาตรงๆได้เลย ทางด้านการเงิน เดือนสิงหาคมนี้เงินถือว่าโอเค เพราะจะจัดการการเงินได้ดีอยู่ มีสติ ควบคุม ไม่ให้รายจ่ายเกินตัว นอกจากนั้นคุณจะมีเงินเพิ่มจากงานพิเศษ หรือช่องทางใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ อย่างที่ผีบอกไปแล้ว ก็ถือว่าในอนาคตอันใกล้นี้ จะมั่นคงมากขึ้น ผีบอกว่าลองหากิจกรรมที่คุณชอบ เช่น ปลูกต้นไม้วาดรูปอะไรที่คุณชอบอยู่แล้ว จะสามารถต่อยอดให้กลายมาเป็นรายได้เสริมในอนาคตได้ ลองใช้เวลาทำสิ่งพวกนี้เพื่อเป็นการพักผ่อนและทำออกมาขายด้วย ก็ถือว่าจะได้พักผ่อนด้วยและได้เงินด้วย2ต่อ ส่วนความรักในเดือนนี้ ไม่ได้หวือหวามากนัก คนโสด คุณมีคนในใจแน่นอน คุณชอบใครบางคนอยู่ แต่ไม่สามารถเปิดเผยความรู้สึก ไม่ว่าจะไม่กล้า หรือเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วก็ได้ ต่างคน ต่างดูกัน คิดถึงกันอยู่ห่างๆ เหมือนไม่รู้จะเริ่มตรงไหน ส่วนคนมีคู่แล้ว ก็คบกันไปเรื่อยๆได้ ไม่ได้มีอะไรหวานเป็นพิเศษ แต่ถ้ามีปัญหากัน ก็จะพูดคุย เคลียร์กันได้ สุดท้ายผีก็บอกว่า เดือนนี้คุณจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆ ให้คิดจนแทบหัวแตก แต่ตัวของคุณเองเป็นคนที่มีพลัง และมีแสงสว่างในตัวเองมากพอ ที่จะสามารถผ่านทุกอย่างไปได้ ก็ขอให้คุณที่เกิดราศีมังกรพบเจอแต่สิ่งดีๆ ได้พบเจอผู้คนที่เป็นแรงสนับสนุน และแรงบันดาลใจ ที่ทำให้ทุกวันของคุณ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเรื่องช่องผีลี้ลับ เพื่อที่จะไม่พลาดดวงผีบอกในเดือนต่อไป